สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมนายแมงวันที่ช่อง Mangwan Movie วันนี้มีหนังอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่อง Street Fighter ในปี 1994 ยอดคนประจันบาน ซึ่งเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องกับภาพยนตร์การต่อสู้นะครับ เดี๋ยวยังไงซะก็ขอรบกวนกดไลค์กด Subscribe ฝากติดตามช่องนี้กันด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามารับชมรับฟังกันเลยครับ ซึ่งขอบอกไว้เลยนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีการตัดสลับไปมากันหลายฉากกันเลยทีเดียว เพื่อไม่ให้เป็นการงง ผมก็จะพยายามพูดให้เข้าใจอย่างง่ายที่สุดนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เริ่มเรื่องก็จะพบกับนักข่าวสาวที่ชื่อว่าชุนลี เธอเป็นนักข่าวภาคสนามที่กำลังทำข่าวของนายพลผู้โหดเหี้ยม และจับตัวประกันไปกว่า 63 คน นั่นคือผู้พันไบสัน โดยที่ทางผู้พันไบสันนั้นก็ได้จัดการตัวประกันและโยนคนแต่ละคนลงหลุมไป เมื่อนักข่าวสาวได้พบกับทหารหนุ่มนามว่ากาย แต่ผมขอเรียกว่ากิวก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าน่าจะคุ้นหูมากกว่า โดยได้ถามกับกิวว่าต้องการจะพูดอะไรกับเหตุการณ์ดังกล่าวหรือไม่ กิวบอกว่าคนที่อยากจะพูดด้วยก็มีแค่คนเดียว ก็คือบักขวดไบสันนั่นเอง ผู้พันไบสันรู้สึกว่านายทหารคนนี้กวนตีนดีเหลือเกิน เลยสั่งให้เจ้าหน้าที่ของตัวเองทำการแทรกแซงระบบของดาวเทียม ซึ่งขณะนั้นอิซุมอนฮอนดะผู้ทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการสถานี ก็พบว่ามีคลื่นการส่งสัญญาณโดนแทรกแซง เลยแจ้งกับบัลล็อกว่าเกิดเรื่องแล้ว เดี๋ยวนะ นี่มันคือบัลล็อกหรือเนี่ย ต่อมาแคมมี่ได้เข้ามาบอกว่าตอนนี้ทางไบสันได้แทรกสัญญาณเข้ามาแล้ว ซึ่งกิวก็เลยแจ้งไปว่าให้ตามจับสัญญาณกลับทันที เพื่อจะได้รู้ว่าพวกมันอยู่ที่ไหน แคมมี่เลยพุ่งไปที่รถของฮอนดะเพื่อเข้าไปที่ในรถตู้สื่อสาร ซึ่งขณะนั้นเองกิวกับไบสันก็กำลังโต้เถียงกันอย่างเล็กน้อย ก่อนที่ไบสันจะบอกว่ามึงไม่ต้องพูดเยอะ กูมีเวลาให้แค่3วันหรือ72ชั่วโมงเท่านั้น ถ้าไม่ได้เงินค่าไถ่ตัวประกัน ตัวประกันก็จะตายหมด และตัวของกิวก็ได้ตะโกนบอกกลับไปว่า ตัวประกันทุกคนไม่ต้องห่วง เราจะไปช่วย และทักบอกกับเพื่อนชาลีเพื่อนของกิวอีกด้วยว่าที่ถูกไบสันจับไปไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะไปช่วยแกเอง แน่นอนว่าไบสันก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าก็คือชาลีเพื่อนของกิวนั่นเอง และก็เลยสั่งทหารให้จับไปที่ห้องทดลอง ตัดกลับมาที่สถานที่แห่งหนึ่ง มีชายสองคนนั่นคือริวกับเคนเฮ้ยจริงดิ เดินเข้ามาในสนามมวยใต้ดิน โดยบนเวทีก็มีนักสู้ใส่หน้ากากที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาชื่อว่าเวก้ากำลังต่อสู้อยู่ริวและเคนก็ได้เดินเข้าไปหาเจ้าของสถานที่ และก็ได้พบกับสกัดเพื่อมาติดต่อซื้อขายอาวุธกัน โดยถามว่ามีเงิน100,000 เหรียญหรือไม่ ถ้าให้เงินเขาและเขาเดินออกไปเมื่อไหร่ ก็จะบอกทันทีว่าอาวุธที่นำมาขายนั้นอยู่ที่ไหน สกัดก็บอกว่ากูไม่พูดเยอะเพราะเจ็บตา เลยบอกให้ลูกน้องนำเงินไปให้แบบไว้เนื้อเชื่อใจ และบอกกับริวและเคนว่าไม่ต้องห่วงเรื่องอาวุธ พวกเราไปเอามาหมดแล้ว ว่าแล้วก็ให้ลูกน้องนำอาวุธดังกล่าวใส่กระสุน แล้วยิงไปที่ริวกับเคนทันที แต่พบว่ามันเป็นปืนของเล่น ที่สกัดได้รู้ตัวอยู่ก่อนแล้วว่าโดนหลอกริวกับเคนเลยซัดกันนัวกับเหล่าผู้ร้าย และเหมือนจะสู้ได้อยู่ๆก็หยุดต่อสู้กันทำไม ยอมแพ้กันไปเฉยๆเลยก็งงดีเหมือนกัน ตัดกลับมาที่ฐานของไบสัน ไบสันและลูกน้องคนสนิทอย่างแซนกีฟได้เดินเข้ามาที่ห้องวิจัย และทักทายนักวิทยาศาสตร์ชาวอินเดียนามว่าดาซิม โดยสอบถามความคืบหน้าการทดลอง ที่เขาได้จับตัวชาลีมาทดลอง พอเปิดแคปซูลก็พบว่าตัวของชาลีกำลังสวมแว่น VR ดูบางสิ่งบางอย่างอยู่และร้องด้วยความเจ็บปวด ตรงไหนวะเนี่ย ไบสันถามว่าให้เขาดูอะไรทำไมเขาถึงเจ็บปวดขนาดนั้น ดาซิมบอกว่าเขาไม่ได้วิกลจริตเหมือนคุณนี่นา ไบสันได้ฟังเช่นนั้น จึงจับดาซิมโยนลงกับพื้น และบอกว่าอย่ากวนตีนให้มากนัก หมดหน้าที่ของแกเมื่อไหร่ การทดลองยาให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ของเขาได้ทำการต่อไปนั่นเอง ตัดกลับมาที่สนามมวยใต้ดิน ตอนนี้ริวและเคนถูกจับมาแข่งขัน โดยที่ตัวของริวนั้นได้จับคู่กับเวก้าก่อน สกัดบอกเคนว่าไม่ต้องห่วง ตาต่อไปก็เป็นแก ไม่นานเวก้าก็ได้เดินขึ้นเวที และเมื่อได้ถอดหน้ากากก็พบว่าเป็นหนุ่มล่ำกล้ามบึกสไตล์ชาวสเปน ไม่นานก็มีหญิงสาวคนหนึ่ง เอาอาวุธมาเป็นดาบขนาดฟุตกว่าๆมาให้ริว คือริวกูใช้ดาบแทบจะเป็นฝันร้ายของแฟนคลับชาวสตรีทไฟเตอร์ชัดๆ ริวเริ่มกวัดแกว่งดาบไปมาอย่างคล่องแคล่ว จนทำให้ผมเริ่มภาวนาในใจว่าทิ้งลงเหอะไอสัตว์ มึงต้องปล่อยพลังนะเว้ยมึงต้องใช้ท่าโชริวเคน มึงต้องใช้ท่าฮาโดเคน มึงต้องใช้ skill การต่อสู้ไม่ใช่ดาบนะเว้ย แต่เหมือนว่าคำภาวนาของผมจะเป็นผล เมื่อริวตัดสินใจปาดาบทิ้งไปทางเวก้าก่อนที่จะไปปักเสาข้างเวที สาวอีกคนหนึ่งนำหน้ากากและมือตะขอมาให้เวก้า เป็นอุปกรณ์คู่ใจของเขา แต่ทางสกัดกลับส่ายหน้าเบาๆ เหมือนบอกว่างานนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ พอเริ่มจับเวลาการต่อสู้ อยู่ๆรถถังปริศนาก็พุ่งทะลุกำแพงเข้ามา เมื่อประตูรถถังเปิดออกมา ก็พบว่านั่นคือกิล และบอกว่าทุกคนโดนจับหมดแล้ว เอ้ย เดี๋ยวมึงกิล มึงเป็นทหารนะ มึงไม่ใช่ตำรวจ ตัดมาที่การประชุมวางแผนจัดการกับไบสัน โดยมีกิลเป็นหัวหน้าการประชุม ขณะที่ทำการประชุมอยู่นั้น เด็กชงกาแฟก็กลับถือมีดกระโดดขึ้นมาบนโต๊ะ และก็ได้โดนกิลสกัดไว้ได้ แคมมี่ได้เดินเข้ามาตรวจสอบเด็กชงกาแฟ ที่ได้พบว่าโดนเตะตัดขาและสลบลงไปอย่างง่ายดาย ซึ่งน่าจะเป็นพวกเดียวกับสกัดนั่นเอง ตัดมาที่เรือนจำสกัดและเวก้ากำลังวางแผนจัดการริวและเคน และเคลียร์คนในพื้นที่ออกไปให้เรียบร้อย เมื่อได้โอกาสก็ได้จัดการให้คนเนี่ยมาช่วยจัดการริวและเคนทันที แต่ก็ไม่คลานามือและตีนของริวและเคนเลยแม้แต่น้อย เวก้าชูกรงเล็บ DIY ที่น่าจะประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยตนเองจากชั่วโมงงานฝีมือ ที่กูดูแล้วแม่งก็ต้องเอามือทับอกแถมสะบัดเบาว่ามันน่ากลัวตรงไหน ว่าแล้วเวก้าก็เข้าไปร่วมวงจัดการริวและเคนทันที ความวุ่นวายของเหล่านักโทษทำให้กิวที่ประชุมอยู่ชั้น2ของอาคารข้างๆต้องชะโงกหน้าโผล่มาดูที่หน้าต่างทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นและก็ได้สนใจชายสองคนที่กำลังต่อสู้อยู่และถามว่านั่นคือใครแคลมมี่เลยบอกว่านั่นคือริวและเคนและดูเหมือนสองคนเป็นศัตรูกับสกัดด้วยไม่นานเจ้าหน้าที่ก็ลงมาสงบศึกได้กิวเลยพูดกับแคมมี่ว่าให้พาพวกเขาไปทำแผลซะแล้วพามาหาผมด้วย ตัดกลับมาที่แลบตอนนี้การทดลองน่ากำลังจะเป็นไปได้ด้วยดีแต่ดาซิมกลับรู้สึกกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นจากร่างทดลองซึ่งตอนนี้ร่างทดลองก็ปรับสภาพไปกว่า 50% แล้วตัดกลับมาที่ค่ายทหารอีกครั้งหนึ่งตอนนี้กิลได้พาริวและเคนมาดูที่ค่ายอพยพซึ่งบอกว่าคนเหล่านี้โชคดีกว่าพวกที่โดนไบสันจับตัวไปเยอะถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากจะให้นายมาร่วมทีมกันด้วยและเมื่อถึงเวลาขนย้ายนักโทษซึ่งมีสกัดเวก้าริวและเคนได้ร่วมขบวนรถคันนี้ริวกับเคนเลยแซงทำเป็นว่าทะเลาะกันจนทำให้ผู้คุมคนหนึ่งมาห้ามแต่นั่นก็คือแผนการจกกุญแจอยากรู้จริงๆว่าถ้าคนเก็บกุญแจไม่ได้มาคนมาห้ามมันจะทำอย่างไรกันต่อวะเนี่ยริวและเคนได้ไขกุญแจมือของตัวเองให้เรียบร้อยสกัดจึงขอให้ริวกับเคนส่งกุญแจมาให้ด้วยและบอกว่าเขาสามารถพาหนีได้ริวและเคนก็เลยโยนกุญแจให้กับสกัดจากนั้นริวและเคนก็เริ่มป่วนสถานที่โดยที่ให้ริวและพรรคพวกพากันขึ้นไปนั่งที่หน้ารถส่วนเคนทำเรื่องที่ไม่คาดคิดอีกคนหนึ่งแล้วตั้งแต่ริวควงดาบมาหนนี้กลายเป็นเคนถือปืนโดยที่มีผู้พันกิวมาดวลปืนยิงใส่รถกันแต่แล้วเคนก็ยิงปืนเข้าที่หน้าท้องของผู้พันกิวจนชุนหลีได้มองเห็นเหตุการณ์และรีบเอาบางอย่างปาเข้าไปในรถเมื่อสกัดเห็นว่าผู้พันกิวนอนให้หนอนชัยหน้าเพราะว่าโดนเคนยิงสกัดจึงเริ่มไว้ใจริวและเคนทันทีตัดกลับมาณศูนย์บัญชาการของไบสันอีกครั้งซึ่งตอนนี้กำลังดูแผนการก่อสร้างไบสันโมโนโพลิสอยู่ๆข่าวการเสียชีวิตของผู้พันกิวก็ออกอากาศซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าไบสันนั้นใจคอจะดูข่าวแต่ช่องนี้อย่างเดียวเลยหรือไงแถมเอาขึ้นจอมอนิเตอร์ใหญ่ตลอดเวลาไบสันรู้สึกเสียดายเพราะคาดหวังว่าจะได้ช้อนหน้ากิวสักทีหนึ่งแต่กลับพลาดโอกาสความฝันนี้ก็ได้สลายหายไปเพราะว่ากิวได้ตายหาลงไปแล้วแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนจึงมองว่าเขาเป็นวิกลจริตทั้งๆที่เขาเองกำลังจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ตัดกลับมาที่รถออกอากาศของชุนลี ตอนนี้ชุนลีบัลล็อกและฮอนดะได้ออกมาดูเครื่องที่ชุนลีโยนไปในรถ นั่นคือเครื่องมือติดตาม และพบว่าทางกองทัพเองก็แอบติดตามสัญญาณซ้อนกันอยู่ ไม่นานนายทหารคนหนึ่งก็บอกว่าหมดเวลาจอดแล้วให้พวกนายเคลื่อนย้ายออกไปสักทีหนึ่งฮอนดะเลยมาขับเคลื่อนรถออกไป โดยที่ตัวของชุนลีนั้นก็ได้แต่งชุดดำกระโดดออกจากรถ เพื่อไปสืบว่าทางกองทัพใครเป็นคนสั่งติดสัญญาณซ้อนกับเธอเมื่อเธอตามสัญญาณมาที่ห้องเก็บศพและพบเครื่องจับสัญญาณรุ่นเดียวกับของชุนหลีและพบว่าก็มีศพของผู้พันกิวอยู่ตรงข้างๆอยู่ๆผู้พันกิวก็ลุกขึ้นมาสไตล์หนังผีแบบตุ้งแช่แล้วก็ได้โชว์ให้ดูว่านั่นคือเลือดปลอมนั่นเอง แต่มีคุณภาพสูงที่สุดในโลก เพราะเวลามันแตกมันจะถูกจำกัดพื้นที่ในแถบสีเทาเท่านั้นเอง มันจะไม่เลอะเส้นสีขาว ไม่กระเด็น ไม่กระเฉาะ จนทำให้การซักผ้าขาวมีปัญหาภายหลัง ชุนลีบอกว่ากูไม่อยากรู้ แต่อยากรู้ว่ามึงทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร ผู้พันกิวเลยสั่งให้คนมาจับตัวชุนหลีออกไป โดยผู้พันกิวบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องความแค้นส่วนตัวเพราะรู้เองว่าชุนหลีเองนั้นหมายหัวไบสันไว้เหมือนกัน แต่พอเคมมี่พาชุนหลีออกมาจากห้อง ชุนหลีก็ได้ตั้งท่าต่อสู้ก่อนที่จะกระโดดออกจากทางหน้าต่าง และเราจะได้เห็นผู้พันกิวโผล่มามองที่หน้าต่างกับแคมมี่อีกครั้ง ไม่รู้ติดใจอะไรกับการมองผ่านหน้าต่างซะเหลือเกินคู่นี้ ณที่แห่งหนึ่งไม่รู้ว่าที่ไหนคล้ายๆแคมป์งานเทศกาลบางอย่าง ซึ่งไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันคือที่ไหน เพราะสังเกตจากป้ายที่ติดกับจรวด มันมีทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาเขมร เหมือนเขียนกันมั่วๆ ซึ่งในตอนนี้มีเต็นท์อยู่เต็นท์หนึ่งที่กำลังแสดงการโชว์มายากล โดยมีไบสัน สกัด เวก้า ริวและเคนอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งโชว์ที่กำลังแสดงอยู่นั้นคือกลุ่มนักข่าวของชุนลี ฮอนดะและบัลล็อกนั่นเอง โดยที่ชุนหลีก็ได้ทำสีหน้ายิ้มแย้มให้กับเคน ซึ่งทำเหมือนกับว่ามีใจให้กับเคน ซึ่งทำให้เคนคิดว่าตัวของนักแสดงมายากลนั้นต้องแอบชอบตัวเองมากเลย เลยลุกตามขึ้นไป ปล่อยให้ริวพูดอยู่คนเดียวเหมือนในละครไทยทั้งๆที่รู้ว่าเพื่อนนั่งอยู่ข้างแต่กลับไม่รู้ตัวว่าเพื่อนแม่งออกไปตอนไหน เวก้าถือปืนกระบอกโตส่งให้แซนกิฟ แซนกิฟส่งต่อให้สกัด สกัดส่งต่อให้ไบสัน คือทุกคนมีบทเท่าเทียมกันหมดเว้ย ไม่ว่าใครก็ตาม ไบสันถามสกัดว่าทำไมสนใจแต่เงิน สนใจเป็นเจ้าของประเทศร่วมกับไบสันบ้างหรือไม่ สกัดบอกว่าไว้สงครามจบก่อน พื้นที่เหลือเท่าไหร่ค่อยมาว่ากัน แต่ตอนนี้อยากเห็นเงินแล้ว เมื่อไบสันเอาเงินมาให้ดู กลายเป็นว่าเป็นเงินรูปหน้าไบสันซะงั้นน่ะ สกัดบอกว่านี่เล่นตลกอะไรกัน ไบสันเลยบอกว่าเงินนี้ทุกๆ1เหรียญจะมีค่าเท่ากับ5ปอนด์ยูโร ถ้าเขาจับตัวราชินีอังกฤษได้ สกัดบอกว่านี่แม่งพีคสัสๆมึงเอาความมโนนี้กับความมั่นใจมาจากไหน มาขายกับปืนกูเนี่ยนะ ตัดกลับมาเมื่อเคนได้ตามชุนหลีไปและพบว่าที่แท้ที่จริงแล้ว ชุนหลีก็คือพวกเดียวกัน และก็บอกริวกับเคนว่าเขาได้วางระเบิดที่นี่ไว้หมดแล้ว มีเวลาเพียงแค่ 10 นาที รีบดำเนินการตามแผนซะ และเขาก็ได้ปล่อยตัวริวกับเคนกลับไปหาไบสันเพื่อไม่ให้เกิดความสงสัย แต่ตอนนี้ไบสันและสกัดเริ่มมีปัญหากันแล้วจากแบงค์มโน ทั้งคู่กำลังจะเข้าตีกัน แต่สกัดก็มาถามเคนว่าแกจะอยู่ฝ่ายไหน และริวบอกว่าตอนนี้มันมีไส้ศึก แต่ชี้ไปที่ตู้ตรงหน้าก็มีเสียงนักข่าวสาวชุนลี เมื่อเปิดตู้ออกมาพบเป็นภาพวิดีโอที่ชุนลีถ่ายเอาไว้ แสดงให้เห็นรถที่ติดระเบิด และกำลังจะไหลเข้ามาในพื้นที่ ไบสันเลยสั่งให้ทุกคนหนีทันที และแล้วการระเบิดก็เกิดขึ้น จึงทำให้ดาวเทียมดวงหนึ่งจับภาพการระเบิดได้ เผยที่มั่นของไบสันได้ในทันที พวกริวและเคนชุนหลีฮอนดะและบัลล็อกได้ถูกจับมาที่ฐานกองบัญชาการ โดยสั่งให้นำตัวชุนหลีไปไว้ที่ห้องพักของไบสัน และให้แซนกิฟพาริวกับเคนไปเปลี่ยนชุด ซึ่งตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่ 12 ชั่วโมงเท่านั้น ก่อนจะเกิดการสังหารหมู่ตัวประกัน ถ้าไบสันไม่ได้เงินค่าไถ่ทางผู้พันกิวก็กำลังเตรียมแผนรับมือ แต่แล้วข้าราชการระดับสูงก็โผล่มาและบอกว่าให้ยุติเรื่องนี้ซะ ทางการพร้อมจะจ่ายเงินมัดจำให้กับไบสัน แต่กิวกลับไม่ยอมและพูดว่าใครอยากจะไปกับข้าให้ตามมา เราจะไปล้มรัฐบาลด้วยกัน แต่กูว่าไม่ใช่แล้ว กูว่าไม่ใช่แล้วที่กูสปอยมันนอกเรื่องแล้วทีนี้เหล่ากองทหารก็เห็นดีเห็นงามกับกิวด้วย จึงขอบุกไปกับกิวด้วยเช่นกัน โดยที่ไม่สนใจคำสั่งที่มากับรัฐมนตรีเลยแม้แต่น้อย ทหารทุกคนรีบลงเรือและออกจากท่าน้ำแถวคลองแสนแสบที่เมืองไทยกูจำได้ในฉากนี้กูจำได้ตัดมาที่กองทัพของไบสัน ตอนนี้ชุนหลีถูกจับมาแต่งตัวเป็นสาวชาวจีน ซึ่งเอาจริงๆนะ บางทีมันไม่จำเป็นต้องแต่งคอสเพลย์ให้เหมือนกับในเกมก็ได้มั้ง ชุนหลีเล่าถึงความน้อยเนื้อน้อยใจ ที่ตัวเองนั้นไม่สามารถสแกนใบหน้าผ่านโครงการเราชนะได้ เนื่องจากตาเธอตี่เกินไป จนทำให้ไม่สามารถรับเงินเยียวยาเพื่อไปซื้อข้าวให้พ่อเธอกิน จนทำให้พ่อของเธอเสียชีวิต ส่วนไบสันบอกว่าตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้เข้ามาในรัฐบาลดังกล่าว กูไม่รู้เรื่องด้วย ชุนหลีก็เลยบอกตัวเองว่าเขาเลยเก็บความแค้นฝึกวิชามาหลายสำนักเพื่อจะมาล้มกับไบสัน แต่ไบสันมองว่าชุนหลีคงไม่มีความสามารถ ชุนหลีเลยกระตุกเชือกที่มือขาด แล้วก็พุ่งไปกระทืบไบสันอย่างกับเด็กช่างตีกับเด็กอนุบาลแบบไม่ยั้ง ไบสันล้มไม่เป็นท่า แต่พอกำลังจะจัดการกับไบสันได้ เพื่อนดันมาเรียกชุนหลีซะก่อนจนทำให้ชุนหลีนั้นต้องหันไปมองว่าใครเรียก ไม่รู้ว่าจะเรียกทำหาอะไรในตอนนั้น ไบสันเลยใช้จังหวะนั้นหนีเข้าไปในห้องกระจก แล้วปล่อยแก๊สสลบออกมา จนทำให้ฮอนดาบันล็อกริวเคนและชุนหลีถึงกับนอนเป็นผักในชั่วพริบตากันเลยทีเดียว ตอนนี้ทางกองทัพได้จัดกองทัพเรือจำนวนมาก วิ่งมาตามแม่น้ำโขง ไม่รู้ไปโผล่แถวไหน แต่ทางกิวบอกว่าเขาเองจะแยกไปอีกทางหนึ่งและเปิดฟังก์ชันล่องหนเข้าไปโจมตีก่อนไบสันได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างมันโผล่เข้ามาแต่เรามองมันไม่เห็น และไม่รู้ว่ามันบุกมาทางไหนไบสันเลยสั่งให้จัดการใช้เรดาร์ทุกอย่างจับคลื่น จนทำให้สามารถพบเรือของกิลได้ในที่สุด และก็รู้ทันทีว่าตอนนี้กิลมันยังไม่ตาย สกัดเลยตกใจว่าทำไมมันกิลมันยังไม่ตายวะไบสันเลยบอกว่าเพราะแกตาบอดไปข้างนึงไง มันถึงแกล้งตายและส่งสายสืบมากับพวกแกว่าแล้วไบสันก็เลยกระโดดขึ้นยานเหาะเล็กของตัวเอง พร้อมกับเปิดหน้าจอและใช้ฟังก์ชันปุ่มเกมอาร์เคดเพื่อปล่อยทุ่นระเบิดใส่เรือของกิล กิลเห็นท่าไม่ดีเลยบอกให้แคมมี่และลูกน้องอีกคนกระโดดลงจากเรือแซงว่าเรือระเบิดและตายหาไปกับเรือซะก่อน ในที่สุดไบสันก็สามารถระเบิดเรือได้และคิดว่ากิลได้ตายลงไปแล้วจริงๆ ตัดมาที่ห้องทดลอง ตอนนี้ดาซิมได้แอบเปลี่ยนโปรแกรมบางอย่างให้กับบังก้า เพื่อให้บังก้ามีสติและมีความนึกคิดเหมือนมนุษย์บ้าง แต่กลับโดนจับได้เสียก่อนทันใดนั้นเองตู้ที่บังก้าอยู่ก็ถูกเปิดออกและจนทำให้บังก้าหลุดออกมาจากตู้และช่วยดาซิมจัดการผู้คุมอีกคนได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว ตอนนี้กิลและลูกน้องอีกสองคนก็แอบขึ้นมาถึงฝั่ง แล้วก็ได้แอบลักลอบเข้าไปทางช่องระบายน้ำเพื่อจะเข้าไปที่ฐานลับด้านใน เมื่อกิลเข้าไปถึงด้านในกลับพบกับบังก้าก่อนเลย แม้ใบหน้าของบังก้าไม่มีเค้าโครงความเป็นมนุษย์เหลือ แต่กิลก็รู้ดีว่านี่คือชาลี เลยเอ่ยชื่อชาลีให้กับบังก้าเพื่อจะได้เรียกสติของบังก้านั่นเอง เมื่อบังก้าคืนสติได้กิลเลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ฉันจะช่วยแกเอง ว่าแล้วก็แล้วเอาปืนมาจ่อที่กระบาลของบังก้า หวังว่าจะฆ่าทีเดียวให้ตายหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย และจะได้ไปคิดบัญชีคืนกับไบสันเอง แต่ดาซิมกลับโผล่มาซะก่อนและบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้น ตอนนี้เวลาหมดลงไปแล้วที่ไบสันได้กำหนดไว้ เลยสั่งให้ลูกน้องเช็คเงินในบัญชีว่ามีการโอนเงินเข้ามาแล้วหรือยัง แต่เมื่อเช็คบัญชีแล้วกลับพบว่าบัญชีกลับมีเงินเพียงแค่0 บาทเรียกได้ว่าลูกน้องบ่นอุบกันเลยทีเดียวว่าจะเอาเงินเดือนที่ไหนมาจ่ายกูเนี่ยไบสันรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก เลยบอกว่าให้ฆ่าตัวประกันทุกคน แต่พวกแกจะต้องตาย เพราะว่าเราจะใช้สัตว์ร้ายที่พวกเราสร้างขึ้นมาจัดการกับพวกแก ว่าแล้วไบสันก็เรียกแคปซูลของบังก้าขึ้นมาจากฐานใต้ดิน พอประตูแคปซูลเปิดกลับกลายเป็นกิลที่พุ่งกระโดดถีบยอดหน้าของไบสันซะหงายเงิบ เล่นเอาเคนกับริวแอบขำและแอบสะใจไม่น้อย ไบสันสั่งให้ทุกคนยิงตัวประกันให้หมด แต่กิลกลับมาปิดประตูห้องขังของตัวประกันได้ทัน และช่วยปลดล็อกของเหล่าเพื่อนพ้องได้ทันเวลา การมารุมมาตุ้มต่อยแหลกก็เริ่มขึ้น ซึ่งคู่แรกก็จับคู่กันแบบงงๆ ไม่รู้ว่าไปโกรธไปแค้นกันตอนไหน อยู่ๆฮอนดะก็ขอเข้าปะมือกับแซนกิฟเปิดงานก่อนเลย ซึ่งในเวลานั้นเองกองกำลังของ AN ได้เข้ามาถึงชายฝั่งพอดี แล้วก็จึงทำให้ด้านนอกเกิดการปะทะยิงกันมั่วซั่วไปหมด กองเสริมก็ได้เข้ามาที่ฐานลับพอดีเช่นกัน ไบสันเลยขอท้ากิวต่อยกันแบบซึ่งๆหน้า ซึ่งตอนนั้นเองเป็นความประสงค์ของกิวอยู่แล้วด้วย เลยบอกให้ทุกคนออกไป อีก 15 นาทีเขาจะตามออกไป โดยที่ไบสันเองก็สั่งลูกน้องออกไปด้วยเช่นกัน ไบสันเริ่มต่อสู้กับกิว แต่เหมือนว่าจะสู้ไม่ได้ ทั้งเตะทั้งต่อยทั้งหัวโขกระฆังแบบหนังตลก จนไบสันที่แทบจะยืนไม่ติดกันเลยทีเดียว และแน่นอนว่ากิวได้กดลงหน้าเตะ เพื่อให้ติดท่า somersault kick ติดกันทีเดียวถึง 2 ดอก เล่นเอาไบสันก็เด้งไปที่ตู้สาขาไฟฟ้าจนไฟช็อตตายทันที ชุนหลีก็กำลังจัดการเหล่าทหารน้อยๆ โดยอยู่ๆบัลล็อกก็โผล่มาในชุดนักมวย ที่พลิกสัสๆคือมันใส่นวมมาด้วย กูก็ยังมั่นใจว่าการแต่งคอสเพย์ในเกมมันไม่จำเป็นในเรื่องนี้เหมือนกัน แต่นี่มันก็ยังมีอยู่ กิลได้ติดต่อหาแคมมี่และแจ้งว่า ตอนนี้ตัวของไบสันได้ตายห่าลงไปแล้ว และเขากำลังจะออกไปช่วยเหลือตัวประกัน แต่อยู่ๆไบสันก็ถูกปลุกขึ้นมาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ช่วยเหลือ จนทำให้ไบสันลุกขึ้นมาอีกครั้งด้วยความสามารถการปล่อยไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น อีกด้านหนึ่งของริวที่ตอนนี้ปะทะกับเวก้าและสกัด แต่ดูเหมือนว่าจะรุมกระทืบอยู่ฝ่ายเดียว ไม่ทันไร เคนก็เข้ามาเสริมทัพให้กับริว จนทำให้ริวสามารถตั้งเกมได้อีกครั้ง ตอนนี้ก็เริ่มมีการจัดคู่กัน โดยที่ตัวของเคนนั้นก็ได้จัดการตัวของสกัด ส่วนริวนั้นก็ได้จัดการของเวก้าไล่ถลุงจนเวก้าหน้ากากหลุด ส่วนเคนก็ใช้ท่าโชริเคนต่ำจนทำให้สกัดยืนตรงไม่ได้อีกเช่นกัน ตอนนี้ทั้งริวทั้งเคนก็เริ่มประเคนตีนหมัดใส่เวก้าและสกัด จนในที่สุดทั้งสองคนก็คว่ำลง และก็ได้เดินออกจากห้องนั้นไป กลับมาที่ไบสัน ตอนนี้กำลังใช้ไฟฟ้าไล่จัดการกับกิล โดยที่ตัวเองนั้นก็เพิ่งค้นพบว่าตัวเองมีความสามารถในการเหาะได้ ด้วยเรียกว่าวิชาตัวเบานั่นเอง ด้วยความที่เห่อวิชาก็เลยพุ่งซ้ายทีขวาทีอัดใส่กิลเพียงอย่างเดียว แต่ไม่รู้พุ่งไปอีท่าไหน โดนกิวเตะเข้าไปถึงกับพุ่งไปติดหน้าจอทีวีจอใหญ่และถูกไฟดูดตายอีกครั้งหนึ่งแซนกีฟที่กำลังสู้กับฮอนดะเมื่อชุนหลีโผล่มาก็บอกว่าให้รีบหนีเร็วที่นี่จะระเบิดแล้วฮอนดะเลยหนีการต่อสู้กับแซนกีฟทันทีแซนกีฟถึงกับงงและหันไปเจอมือขวาของท่านไบสันและถามว่าแกจะไปไหนทำไมไม่มาร่วมสู้ โดยเขาบอกว่าแกไม่รู้เหรอว่าไบสันเป็นตัวร้าย และตอนนี้ทางทหารก็กำลังเข้ามาจัดการทุกอย่างแล้วด้วยแซนกิฟเลยถามว่าถ้าแกรู้ว่าท่านไบสันเป็นคนเลวแล้วทำไมแกถึงมาทำงานให้เขาตั้งนาน มันก็เลยมาตอบกลับมาว่า ก็เพราะว่าไบสันจ่ายเงินเดือนให้แพงไงฉันถึงอยู่ว่าแล้วก็หนีออกไปเล่นเอาแซนกิฟถึงกับตรัสรู้ว่าการจ้างหรือการจ่ายเงินเดือนที่สูงทำให้คนบางคนสามารถทำในสิ่งที่ผิดก็ได้นั่นเองทุกคนกำลังหนีออกจากปากถ้ำแต่ประตูก็กำลังจะปิดลงเช่นกันอยู่ๆแซนกิฟก็ถอดเสื้อผ้าคอสเพลย์แบบในเกมอีกคนแล้วมายกประตูให้โดยมีริวกับเคนคอยช่วยและก็ช่วยทุกคนออกมาได้ในที่สุดอยู่ๆถ้ำก็เริ่มระเบิดเหมือนในหนังที่ไม่มีเหตุผลทั่วๆไปที่ตัวร้ายตายหาเมื่อไหร่ฐานก็จะระเบิดทันทีทุกคนเริ่มหนีออกมาจากจุดนั้นและคิดว่ากิวคงหนีไม่พ้นน่าจะตายหาไปกับไบสันไม่ก็คงจะโดนหินทับขี้แตกตายตรงไหนสักที่หนึ่งแต่แล้วกิวก็ปรากฏขึ้นมาแสดงว่ารอดและก็ได้ขอขอบคุณทุกคนพร้อมกับบอกริวและเคนว่าจะคืนพาสปอร์ตให้ส่วนแซนกิฟเป็นตัวร้ายฝ่ายโกงมาเกือบทั้งเรื่องพอตรัสรู้ทีเดียวมาอยู่ข้างเดียวกับพระเอกแบบไร้ความผิดซะงั้นมือขวาของไบสันตอนนี้ก็ได้หนีออกมาได้โดยมีสกัดและเวก้าหนีออกมาด้วยแถมยังหอบลังเงินหนีออกมาด้วยเช่นกันทั้ง3กำลังจะแบ่งเงินกันแต่พอเปิดหีบก็พบแบงค์มโนของไบสันอีกแล้วนี่มึงเอาหากันใช่ไหมเนี่ยตัดกลับมาครั้งสุดท้ายฐานของไบสันได้ระเบิดอีกครั้งเรียกได้ว่าแทบไม่เหลืออะไรเลยตอนนี้เหล่าพวกพระเอกก็มายืนเตะจุ้ยแอคท่าเหมือนในเกมแบบกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำให้เหมือนด้วยประมาณว่าสมจริงไม่ต้องเน้นสมมุติก็ประมาณนี้แหละครับหนังก็ได้จบลงไปนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ Street Fighter นะครับในภาคนี้เป็นภาคเก่าในปี 1994 นั่นเองนะครับซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับตอนท้ายเรื่องก็ได้มีการระลึกถึงลาอูจูเลียด้วยนะครับซึ่งนั่นคือตัวละครไบสันนั่นเองนะครับซึ่งตัวของไบสันเองนะครับมีผลงานมากมายนะครับจากที่เราเคยรู้จักกันในเรื่องของเป็นพ่อบ้านในเรื่อง Addams Family นั่นเองนะครับอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ้างนะครับซึ่งชื่อเสียงของลาอูนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่โด่งดังมากๆนะครับในฐานะบทบาทโฮเมอร์ครอบครัว Addams Family เขาได้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวายในนิวยอร์กเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2538 ซากศพของเขาถูกย้ายไปที่เปอร์โตริโกนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนังที่ระลึกของลาอูอีกเช่นกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนหากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้พบเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ